มาเก้าพี่จะพามาดู PCX เข้าใหม่ มีตั้งแต่สีน้ำเงิน สีแดง สีดำ สีเทา แล้วก็สีน้ำเงินทะเล ตอนนี้มี PCX ให้เลือกมากกว่า 10 คันครับ ถ้าเป็นเบรก ABS แบบเนี้ยผ่อนประมาณ 3,500นะครับ 36 งวด แต่ถ้าเบรกธรรมดาทั่วไปผ่อนอยู่ประมาณ 3,100 3,200นะครับ 36 งวด ทุกคันถ้าลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ทุกคันครับ และทุกคันผมเช็คเรียบร้อยแล้ว ระบบไฟใช้งานได้ปกติ กุญแจครบ เครื่องเดิมๆ ภาษีพรบปี 69 ครับ เล่มเขียวทะเบียนเอกสารครบ ถูกต้องตามกฎหมาย ผมรับประกันความพึงพอใจได้เลยครับ มาดูรอบๆคันนี้ก่อน เริ่มจากคันแรก อันนี้คันสีน้ำเงิน คอมไบเบรกเนี่ยผ่อนอยู่ประมาณ 3,100 3,200 เลขไมล์คันนี้วิ่งอยู่ที่ 14,000 โลครับ แล้วถ้ากดติดตามผมไว้ ผมเติมน้ำมันให้เต็มถังทุกคันครับ ส่วนสีแดง คันนี้เป็นรุ่นเบรกแบบ ABS นะครับผ่อนอยู่ประมาณ 3,500 3,600 เลขไมล์คันนี้วิ่งไปที่ 8,000 โลเท่านั้นเองทุกคน คันนี้ก็เป็น ABS เหมือนกันครับผ่อนอยู่ประมาณ 3,500 3,600 เลขไมล์อยู่ที่ 12,000 โลครับ วิ่งน้อยมาก ขับไปไหนก็หล่อ ขวัญใจวัยรุ่นจริงๆ PCX เนี่ยลงมากี่รอบกี่รอบก็หมดไวนะครับ และคันนี้ติดจองแล้วดิ คันนี้ติดจองแล้ว และ PCX ทุกคันนะครับ ฟรีดาวน์ทุกคันครับผม เอาเป็นว่าอยากดูรุ่นไหนเป็นพิเศษคอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวผมจะเจาะแต่ละคันแต่ละคันให้ หรือว่าอยากดูรุ่นอื่นๆที่ไม่ใช่ PCX ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ เดี๋ยวผมรีวิวแบบละเอียดให้ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ 99 Motorsale รถมือ 2 กันทรลักษ์ครับ มีแต่รถสวยๆทั้งนั้น เกรด A ทั้งนั้น คัดมาให้แล้ว